Psychedelic party, toda confusión. Psychedelic party, es alucinación.
สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนครับ ปกติเราก็จะเปลี่ยนกันอยู่ตลอดนะครับ แต่เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ย เราก็จะต้องหาแหล่งซื้อ ผมซื้อที่จีนนะครับเนี่ยนี้สั่งเข้ามาแต่อันนี้ไม่โดนภาษีนะครับ ก็ราคาประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาท เดี๋ยวใครสนใจก็จะ กดส่งลิงก์ให้ในในช่องของใต้คลิปนะครับ เพราะว่าเจ้านี้เนี่ยค่อนข้างดีตรงที่ว่าคุณภาพดีแล้วก็ใช้ทนนะครับ ผมใช้ก็แต่ละอันเนี่ยก็เกิน สอง ปีกว่าๆนะครับ ก็ยังใช้ได้ดี ดังนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าที่บ้านตัว ไอ ซี สองห้าศูนย์ เนี่ยใครที่ใช้ C ด้วยแล้วจะมาใส่ใน E เนี่ยใส่ไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวหัวเนี่ยต่างกัน แต่วิธีการใส่เนี่ยผมเคยทำไว้นะครับ เพราะว่าการใส่การเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนเนี่ยไม่ยากแค่ยกแล้วก็หักแล้วก็ดึงออกแล้วก็ใส่ไปแล้วก็หักกลับแล้วก็วางที่หน้ากระจกก็สามารถ ใส่ได้ง่ายๆเลย เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนะครับ แต่ว่าข้อพึงระวังก็คือระวังไอ้ตัวแกนเนี่ยมันดีดกระจกแตก เพราะกระจกของรถยนต์ทราบอยู่แล้วว่า กระจกของรถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ย แหมมันอ่อนมันมันโดนหินโดนอะไรนิดเดียวมันก็แตกมันก็ร้าวไปหมดนะครับ ก็ของผมนี่ก็ทั้ง สาม คัน ทั้งรถตู้แตก ทั้ง C แตก ซี ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ แตก ตัว E สองหนึ่งสอง ก็แตกนะครับ ก็ เออมันผมว่ามันแตกผมมากกว่ารถญี่ปุ่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังตอนเรายกใบ ปัดน้ำฝนขึ้น แล้วเราถอดออกเนี่ยมันจะเหลือแต่แค่แกนนะครับ อย่าให้แกนเนี่ยมันฟาดไปที่กระจกเท่านั้นเอง ก็เป็นข้อพึงระวังบางทีเราก็เอาผ้ารองไว้บ้างอะไรบ้างก็เป็นการป้องกันที่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวเขียวๆนี้นะครับ เราต้องถอดออก ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการขอไปนะครับลูกกำลังป่วนเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการในการเปลี่ยนกันครับ ไม่ยากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ อันนี้ดึงออกครับนี่ครับ